สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของวัชพืชค่ะ ซึ่งวัชพืชเนี่ยก็คือพืชที่เราไม่ต้องการให้เจริญเติบโตภายในสวนของเรานะคะ ซึ่งคำว่าวัชพืช ก็มาจากคำว่าวัดหรือวัชชะนะคะ ที่แปลว่าสิ่งที่ควรละทิ้ง เมื่อมารวมกับคำว่าพืชจึงมีความหมายว่า พืชที่ควรละทิ้งนั่นเองค่ะ วัชพืชเนี่ยนะคะสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทเลยค่ะ ทั้งแบบล้มลุก เช่น ผักโขม หญ้าปากควาย หญ้าตีนนก ซึ่งก็ไม่เกิน1ปีเขาก็ตายเองค่ะ อีกประเภทก็คือวัชพืชที่อยู่ได้หลายปี เช่น ไมยราบ สาบเสือ หญ้าแห้วหมู หญ้าคา หญ้าขน และก็มีอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหลังจากที่เราพอมีเวลาเนี่ยก็ได้มาเคลียร์วัชพืชในสวนตัวเองค่ะ ด้วยความที่เป็นสวนของเราเองเนาะดูแลเองบางทีก็ปล่อยปละละเลยไม่มีเวลาจริงๆค่ะ ซึ่งก็ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดสวนเนี่ยเขาแนะนำว่าเราควรดูแลกำจัดวัชพืช โรค แมลงและสัตว์ต่างๆ ที่รบกวนสวนของเราอย่างสม่ำเสมอทุกๆ15วันค่ะ คือถอนวัชพืชในสวนด้วยแรงคนจะดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะหญ้าแห้วหมูควรรีบถอนทิ้ง เพราะจะกำจัดยากขึ้น อาจต้องใช้สารเคมีมาทำลาย ซึ่งถ้าเป็นหัวแห้วหมูเนี่ยต้องใช้ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมนะคะ ซึ่งต้องทำซ้ำ 2-3 ครั้งทุกๆ7วันนะคะ จึงจะปราบได้หมดค่ะ แต่ของเราเราจะใช้แรงของตัวเองเนี่ยนะคะ แล้วก็สัญญาเลยว่าทุกๆ15วันเนี่ยจะต้องดูแลสวนน้อยๆนี้ไม่ให้มีหญ้าแล้วก็วัชพืชขึ้นอีกค่ะ ส่วนเศษกิ่งไม้ตรงนี้เดี๋ยวต้องจ้างคนมาช่วยเก็บไปทิ้งค่ะ มาว่ากันเรื่องวัชพืชกันอีกสักนิดนะคะ ถ้าใครอยู่ในสวนอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ก็คงเคยเห็นวัชพืชชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่หญ้าหรือว่าต้นสาบเสือเนาะ อย่างสวนเราก็จะมีเฟิร์นนะคะ มีผักแว่นผักกูดใบบัวบกอะไรแบบนี้นะคะขึ้น ซึ่งวัชพืชก็อาจเกิดขึ้นได้จากลมที่พัดพาเมล็ดมาตกไว้นะคะ มากับน้ำหรือในต้นไม้ที่เราซื้อมาเนาะ อย่างเราเองเนี่ยซื้อต้นไม้บ่อยมาก ก็เป็นธรรมดาที่จะเจอวัชพืชที่หลากหลายชนิดค่ะ วัชพืชพวกนี้นะคะ ก็จะคอยแย่งอาหารน้ำแล้วก็แสงสว่างกับพืชของเรา แต่เราก็เคยเห็นนะต้นไม้ที่โตแข่งกับวัชพืชอะค่ะ ก็คือวัชพืชก็สวยต้นไม้ก็สวยนะคะ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่นอนค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าวัชพืชจะมีแต่โทษนะคะ หลายชนิดก็เป็นประโยชน์ อย่างเช่นหญ้าขน ถ้าขึ้นในสวนเราเราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่เขานำไปเลี้ยงวัวเนี่ย สิ่งนี้มีค่ามากค่ะ วัชพืชบางชนิดก็มีดอกสวยงามนะคะ ยกตัวอย่างเช่นต้นบุษบาริมทางอะนะคะ อันนี้เขาขึ้นแบบเยอะมากเลยตามริมทางเนาะ ตอนนี้ก็กลายเป็นไม้ประดับไปแล้วค่ะ หรือหญ้าขนมเทียนนะคะ อันนี้จะมีแถวแถวจังหวัดราชบุรีนะคะ เขาเอามาใช้ผสมแป้งทำขนมเทียนนะคะ ทำให้ขนมไม่ติดใบตองค่ะ ปัจจุบันเหมือนจะถูกเรียกว่าหญ้าชิวคักค่ะ ถ้าใครมีข้อมูลเสริมเกี่ยวกับหญ้าขนมเทียนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้ประโยชน์จากเศษหญ้าเช่นกันค่ะ เราจะนำหญ้ามาหมักเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้ทดลองก่อนค่ะ ยังไม่เคยทำเลย เราจะใช้เข่งเล็กๆนะคะ ใส่เศษหญ้า เศษใบไม้ลงไป1ชั้นนะคะ ตามด้วยขี้วัว สลับกับเศษหญ้าค่ะ สัก 3-4 ชั้น แล้วรดน้ำให้ชุ่ม วางไว้ในที่ร่มค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำเขาทุกวันนะคะ วันละ1ครั้ง ประมาณ 1-2 เดือนเราก็นำออกตากแดด และนำไปใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสูตรหมักปุ๋ยนะคะ จากคุณเกษตรพอใจนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนครึ่งเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันในการเคลียร์วัชพืชกองโตตรงนี้นะคะ จะได้มีพื้นที่ทำสวนเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ อย่าลืมกำจัดวัชพืชและแมลงทุกๆ 15 วันนะคะ อันนี้บอกตัวเองด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ